ครับคุณผู้ชมวันนี้จะรีวิวอาหารที่สั่งผ่านแอป Delivery นะครับ วันนี้สั่งผ่านค่ายนะครับ สีแดง สายการบินครับ Air Asia พอดีผมได้ไปจันทร์เกษมนะครับ แต่ว่าไปถึงตอนเย็นโปรโมชั่นหมด มันดีตรงที่ว่าเราสามารถสั่งตั้งจองเวลาได้ครับ พอโปรโมชั่นออกมาครับ พี เอ็ม เอ สิบเอ็ด ตอนบ่ายสองนะครับ ผมก็จัดการกดสั่งอาหารเลย แล้วก็สั่งให้ไรเดอร์ส่งประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ สั่งบ่ายสองครับ อยู่ที่ International Barber Shop ครับ แต่ว่าปักหมุดไปที่จันทร์เกษม แล้วรับอาหารตอนห้าโมงครึ่งเย็นแทนนะครับ ร้านนี้เราสนใจสั่งครับ คือร้านผัดไทยหอยทอดวังหิน สามสิบสาม ครับ ผัดไทยก็ สี่สิบ บาทครับ นะครับ แล้วก็ใช้โปรโมชั่น พี เอ็ม เอ เอ สิบสอง ครับ ลดไป ยี่สิบแปด บาท สิบเอ็ดเศษจ่าย สิบสอง บาทครับผม อ่ะ เรามาดูกันเป็นไงครับ ได้แล้วครับ ผัดไทย ผมไป <laughs> ผัดไทยบ้านนี้ร้านนี้เขาห่อแปลกๆครับเขาห่อเหมือนหอยทอดน่ะคือห่ออย่างเงี้ยเขาเขาไม่ได้ห่อคนเดียวผมแกะแกะมาแล้วมันจะหกไงเขาห่อแบบจีบเงี้ยฮะเนี่ยห่อจีบมาสามมุมสี่มุม แล้วก็มาจุกมัดเงี้ยให้เป็นขยุ้มอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ยฮะ มัดแบบหอยทอดอะนะกลัวกลัวมันจะไม่กรอบมันไม่เกี่ยวอะไรละผัดไทยนะฮะผัดไทยแทนที่จะห่อธรรมดาปิดมิดชิดไปเลยนะครับ อันนี้นะครับคือผัดไทยเออหอยทอดเออผัดไทยครับประทานโทษผัดไทยนะครับสี่สิบบาทครับ ใช้โปรโมชั่น เอ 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 พี เอ็ม เอ สิบสอง ครับ เหลือ สิบสอง บาทครับผม ก็เห็นดูนะครับก็จะเป็นเส้นนะครับเส้นจันทร์นะครับ ก็มีครับไข่มีคงจะไข่ใบหนึ่งมีเต้าหู้ครับปรุงน้อยหนึ่งนะครับ รสชาติก็กลางๆนะครับ โอเคนะครับ ใช้ได้อยู่อ่ะเนี่ยผมสั่งมาสองห่อครับ นี่ครับเห็นไหมฮะสิบสองบาทครับแอร์เอเชียเขามีโปรโมชั่นเดือนสิบสองจ่ายสิบสองบาทครับ ไม่รู้เดือนหน้าเดือนหนึ่งนี่จะมีโปรโมชั่นบาทเดียวไหม <laughs> นะครับ แถมส่งฟรี หก กิโลเมตรด้วยนะครับนะฮะพิจารณาดูนะครับคุ้มค่าคุ้มค่าไหมอ้าวมีผักให้ด้วยนะครับ ผักนี่ครับ ผักผักชุดนะครับนะครับ ผักเขานี่ มีใบบัวบกด้วยนะฮะมีต้นกุ้ยช่ายนะครับ แล้วก็มีถั่วงอกมีมะนาวนะครับ มีพริกน้ำตาลให้นะครับสิบสอง บาทครับ ใช้โปรโมชั่นของ Air Asia ครับ ถ้ารู้จักใช้โปรโมชั่นถูกช่วงถูกเวลานะครับ เราก็จะได้สินค้าราคาถูกกว่าไปซื้อที่หน้าร้านนะครับ แถมมีไรเดอร์มาส่งให้ด้วยครับนะครับ ร้านไหนดีเราก็อวย ร้านไหนห่วยเราก็ด่า เพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเอง ขอบคุณและสวัสดีตามรับชมนะครับ Rider Review